ทุกคนรู้ไหมตอนนี้มีสปาแบบใหม่สไตล์เวียดนามที่กำลังบูมมากๆในเมืองไทยเลยค่ะทรายอยากลองมานานแล้ว นั่นก็คือ Head Spa เดี๋ยววันนี้มาสัมผัสประสบการณ์กันสิว่าสปาที่ทำกับศีรษะของเราเนี่ยมันจะสบายยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ทรายอยู่ที่ AMBER Vietnamese Head Spa ทรายมีเรื่องเล่าวันนี้จะได้คุยกับคุณกิ๊กเจ้าของ AMBER Vietnamese Head Spa ด้วยค่ะ ตอนนี้ทรายอยู่กับคุณกิ๊กแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณกิ๊กอยากให้เล่าให้ฟังก่อนเลยค่ะว่าขั้นตอนการทำ Head Spa สไตล์เวียดนามเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง มีขั้นตอนอะไรบ้าง
ขั้นตอนหลักๆเลยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เราจะ ปฏิบัติลูกค้านะคะ ด้วยการบำบัดด้วยกลิ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยเสียงจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีแบบเวียดนามค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมีการนวดหน้ากดจุด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นวดศีรษะสระผมจะลักษณะการเกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสไตล์เวียดนามเลย จะเป็นท่าที่จะไม่เหมือนกับสระผมทั่วไป แล้วก็มานวดคอบ่าไหล่แขนมือค่ะ ประมาณนี้
ใช้เวลาประมาณ
ถ้าเต็มคอร์สเนี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงครึ่งค่ะ
อื
ใช่
มก็คือเพลินเลย
ใช่เพลินหลับส่วนใหญ่หลับค่ะ
หลับไหมคะ
<laughs> ส่วนใหญ่หลับค่ะ
<laughs> พวกเครื่องมืออะไรต่างๆนี่คือเราต้อง import ไหมเราต้องนำเข้ามาจากเวียดนามไหมคะ
ต้องแจ้งตามตรงว่าตอนนี้เริ่มฮิตในเมืองไทยเยอะเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มหาซื้อได้ง่ายขึ้นในเมืองไทยใช่ค่ะแต่เริ่มต้นเลยจริงๆต้องมาจากที่เวียดนามใช่ค่ะ
อา มีแล้ว อืม อืมแต่เห็นคุณกิ๊กบอกว่าต้องไปเหมือนไปเรียนเข้าคอร์ส
ใช่ต้องไปเรียนเข้าคอร์สก่อนใช่ค่ะ
โอ้การทำ Head Spa สไตล์เวียดนามแบบนี้ค่ะมันช่วยในเรื่องของสุขภาพในด้านไหนยังไงบ้าง
จริงๆประโยชน์มันเยอะมาก แต่ว่าเอาที่แบบเห็นชัดๆแน่ๆก่อนเลยก็คือมันคลายเครียดผ่อนคลายอันนี้แน่นอนนะคะ
อืม
แต่ว่าที่มีลูกค้า feedback มาเยอะก็จะช่วยเรื่องแบบไมเกรนปวดไมเกรนปวดตึง
อืม ค่ะ
จากความเครียดหรือว่าแม้กระทั่งเพราะเรามีนวดคอบ่าไหล่ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะช่วยในเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรมด้วย
ค่ะ
ค่ะช่วยแบบเวลาที่เรานั่งนานขับรถนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยผ่อนคลายได้หรือแม้กระทั่งอาการนอนหลับยากหลายคนก็บอกว่าช่วยเหมือนกันที่เห็นแน่ๆก็คือมาหลับที่นี่แล้ว
อื ม ค่ะ <laughs>
<laughs> ค่ะประมาณนี้ค่ะ
คือแบบถ้ามาทำติดใจแน่นอนถ้า
ใช่ส่วนใหญ่จะลูกค้าจะ return กลับมาอีกค่ะ
ยิ่งถ้าใครมีปัญหาอย่างพวกแบบเหมือนความเครียดหรือว่าอาการนอนไม่หลับอะไรงี้น่าจะดีนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วพวกมีเรื่องของอโรมากลิ่นอะไรงี้ด้วยใช่ไหมคะ
แนะนำเลย ใช่ค่ะมีกลิ่นเราจะมีการบำบัดด้วยกลิ่นด้วยค่ะกลิ่นมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ค่ะ
อืม อืมทำไมคุณกิ๊กถึงแบบว่าเอาอยากไปเห็นแล้วไปสนใจยังไงถึงแบบอยากเอามาเปิดที่เมืองไทย
จริงๆต้องบอกว่าเป็นลูกค้าที่ชอบมากแล้วเรียกได้ว่าคลั่งไคล้กิ๊กชอบมากตอนกิ๊กไปเที่ยวเวียดนามกิ๊กก็นวดเช้าบ่ายเช้าบ่ายคือชอบมากแล้วพอกลับมาที่ไทยตอนนั้นน่ะก็
อา ค่ะ โอ้โฮ <laughs>
ในกรุงเทพก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าแล้วก็ในแถวละแวกประเวศเนี่ยไม่มีเลยค่ะ
อื
ก็เลยคิดว่าอยากเปิดร้านในแบบที่ตัวเองชอบ
ม อื
อยากประมาณนี้เรา
ม
set concept ไว้ประมาณนี้แล้วราคาก็ต้องแบบเข้าถึงง่ายแบบ
ค่ะ อา
ที่ลูกค้าเขาแบบ อยากมาผ่อนคลายจริงๆโดยที่ไม่ต้องไปคือสบายใจเรื่องราคาได้เพราะมันราคามันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ค่ะ อื ค่ะอยากให้ฝากร้านนิดนึงถึงคุณผู้ชมเผื่อว่าอยากจะมาใช้บริการอยากดูซิว่า Head Spa สไตล์เวียดนามเนี่ยเป็นยังไงเชิญเลยค่ะ
ได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะ สัมผัสประสบการณ์ที่แบบแปลกใหม่นะคะแต่ว่าสบายมากๆจริงๆผ่อนคลายจริงๆนะคะก็ขอเรียนเชิญมาที่ AMBER Head Spa ได้นะคะก็สามารถติดต่อทางร้านนะคะเพื่อจะจองนะคะหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Line Official @amber_headspa เลยค่ะหรือว่าติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของทางร้านก็ได้นะคะก็คือ search amber_headspa ได้เลยค่ะ
ค่ะอยากให้พูดถึงที่ตั้งนิดนึงร้านอยู่ในปตท.ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าประเวศค่ะ เป็นเส้นเฉลิมพระเกียรติค่ะ
อืม
ใช่ ก็คือมาง่ายจากแถวพัฒนาการบางนาลาดกระบังอะไรพวกนี้มาง่ายหมดเลย
อืม
มีที่จอดรถค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
แล้วก็สบายมากสะดวกมากที่จอดรถเยอะมากคือมาได้เลยวันนี้คือไม่ได้มาสัมภาษณ์อย่างเดียวนะเดี๋ยวไซจะไปสัมผัสประสบการณ์อยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูการเล่าภาพฝากคุณผู้ชมกันด้วยแล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จไซจะมาบอกความรู้สึกหลังทำด้วยว่าเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณคุณกิ๊กมากนะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ใช่ ยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำเสร็จแล้วค่ะออกมาผมสลวยเลยแล้วก็สบายมากเลยค่ะทุกคนตอนแรกพยายามจะฝืนนะจะไม่หลับแต่ว่าไม่ได้อะคือหลับไปเลยกลางคันไปตอนไหนไม่รู้สบายมากจริงๆนี่ถ้าใครสนใจนะอยากจะมาทำ Head Spa นะคะนวดศีรษะเป็นแบบสปาสไตล์เวียดนามมาได้เลยที่ AMBER Vietnamese Head Spa นะคะ